สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ไพ่ Six of Wands เกิดขึ้นไพ่ Four of Pentacles นะครับไพ่ The Moon สิบดาบ ไพ่ The Emperor นะครับ ไพ่ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือดาบ ไพ่ Two of Wands เก้าถ้วยนะครับ แล้วก็มีไพ่สุดท้ายเป็นไพ่ The Chariot เราก็เปิดไพ่ครบแล้วอิทธิพลใต้สำรับนะครับได้ Two of Wands เกิด Two of Swords นะครับเกิดขึ้น ไพ่ถูกเปิดครบหมดแล้วรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่โอเคเท่าไหร่เนาะมีไพ่ negative ขึ้นมา Five of Pentacles Five of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่ของการขาดดังนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์เนี่ยอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจมีความรู้สึกที่มีความผิดหวังมีความรู้สึกที่อาจจะต้องแบบเยียวยาตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลกับในเรื่องของสถานการณ์กับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับบางคนอาจจะมีการทะเลาะกันมีความรู้สึกที่ไม่ ไม่เหมือนกับไม่ลงตัวกันอะแล้วก็มีความรู้สึกที่อาจจะจบกันไปเลิกลากันไปหรือห่างกันไปในสำหรับบางคนเนาะ แต่อยากจะบอกว่ามันยังมีไพ่ที่ดีเกิดขึ้นอยู่นะครับมันยังมีไพ่ที่มันมีความรักจริงขึ้นมาอยู่นะแต่ว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองนี่แหละ การที่ตัวเองขาดน่ะนะครับไม่ได้แปลว่าเราขาดแบบขาดความมั่นใจนะครับหรืออาจจะเป็นขาดในเรื่องของเงินนะไม่ใช่เพราะว่าอันนี้คือพูดถึงเรื่องความรักการขาดในที่นี้แปลว่าขาดคุณค่าของตัวเองมันแปลว่าเราเนี่ยรู้นะครับว่าการที่ตัวเราเองเนี่ยอาจจะด้อยคุณค่าตัวเองลงไปเพราะเราอาจจะรู้สึกเหมือนไม่มั่นใจรู้สึกเหมือนไม่มั่นคงกับภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะเราไม่สามารถที่จะอดทนรอเขาได้เราต้องไปตาม ตามเขาอะเราต้องไปตามจุกจิกกับเขาต้องไปตามที่จะเอาความจริงต้องไปตามที่จะเหมือนแบบเหมือนต้องเอาทุกอย่างต้องเอาชนะด้วยประมาณนั้นนะครับมันเป็นอะไรที่รู้สึกขาดแคลนนะต้องเติมต้องหาประมาณนั้นหยุดนิ่งไม่ได้ประมาณนี้จริงๆแล้วอ่ะชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นั้นนะครับเป็นคนที่แบบเด็ดขาดนะอืมแล้วก็ค่อนข้างแบบมีภาวะความรู้สึกที่เป็นผู้นำใช่ไหมครับแต่ตอนที่คุณขาดเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเราต้องการกำลังใจต้องการสิ่งดีๆต้องการอะไรที่มันเป็นการเติมเต็มเพราะตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนไม่มั่นใจไม่มั่นคงแล้วก็มีความรู้สึกที่ต้องการคำตอบหรือว่าต้องการที่จะเรียกร้องใดๆเป็นการเรียกร้องก็ได้นะครับอันนี้เกิดขึ้นอิทธิพลของไพ่เนี่ยยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์เนี่ยนะครับอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกจากไพ่ The Moon ไพ่ The Moon เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวคุณเองเนี่ย จากสาเหตุที่เกิดความขาดเนี่ยมันแปลว่าเราอาจจะด้อยคุณค่าในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองรู้สึกว่าเหมือนแบบเราไม่มั่นใจกับความรักความสัมพันธ์เราไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเราต้องการคำตอบเราต้องการ อิสระเราต้องการความตัดสินใจร่วมหรือเราต้องการที่จะได้คอมมิตเมนต์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะเราอาจจะรู้สึกเหมือนเราไม่มั่นใจหรือเรารู้สึกเหมือนระแวงสงสัยหรือคิดเยอะคิดมากนะครับต้องการคำตอบมันมีไพ่สองดาบเกิดขึ้นสองดาบเนี่ยนะครับปริศนาเนี่ยมันคือการปามีดให้ไปถูกจุดเดิมถูกไหมครับมันแปลว่าบางทีเนี่ยอะไรที่คุณไม่ชัดเจนแล้วก็รู้สึกยังไม่แน่ไม่นอนเนี่ยคุณต้องการคำตอบ นะครับเราต้องการคำตอบเราต้องการอะไรที่มันเป็น question mark แล้วเราก็จะตามหา การที่ตามหาในที่นี้เราจะไปตามหาเขาแล้วเราก็จะไปจิกเขาไปจุกจิกกับเขาไปเอาคำตอบกับเขาหรืออาจจะตั้งป้อมกับเขาเลยนะครับราชินีถือดาบมาด้วย คุณนะครับมีโอกาสเลือกเป็นราชินีถือดาบหรือเป็นราชินีถือเหรียญอยู่ที่ตัวคุณเลือกนะครับคุณรู้ไหมครับว่า The Emperor เนี่ยคนที่ต้องการเนี่ยนะครับคืออันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายคุณก็เป็นราชินีถือดาบหรือเป็นราชินีถือเหรียญได้อันนี้ไพ่อยากจะเปรียบเฉยๆไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นเพศนั้นเพศนี้คุณจะเป็นเพศที่หนึ่งเพศที่สองเพศที่สามคุณก็ดูตรงนี้ได้เหมือนกันหมดอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยนะครับในในหน้าไพ่เนี่ยจะต้องสอดคล้องกันว่าเป็นเพศหญิงกับเพศชายก็จริงแต่ในตามที่เราดูเนี่ยเพศอะไรก็ได้ไม่ได้ระบุไม่ได้จำกัดนะครับประมาณนั้นมีคนบอกว่าให้อ่านเพศแบบเป็น ทางเลือกให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคืออยากจะบอกว่าดูได้เหมือนกันนะครับมันไม่ได้ต่างกันเลยมันอยู่ที่ว่าตัวคุณอ่ะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าตัวเองอ่ะเป็นเพศอะไรที่จะมาดูเนี่ยนะครับแล้วให้มันสอดคล้องกันแบบนั้นเป็นต้นนะครับคืออยากจะบอกว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยถ้าคุณจะเป็นราชินีถือดาบนะครับแปลว่าคุณต้องการที่จะมีความยุติธรรมนะครับความถูกต้องหรือคุณต้องการคำตอบคุณต้องการอะไรที่มันเป็นแบบได้ดั่งใจในสิ่งที่คุณนั่งต้องการในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาอะไรที่ผิดทางอะไรที่ไม่ใช่ฉันจะพร้อมที่จะสู้และต่อต้านทุกวิถีทางอันนี้คือราชินีถือดาบถ้าคุณจะเป็นราชินีถือดาบบอกไว้ก่อนว่าปัญหาอาจจะเกิดขึ้นได้นะบางคนอาจจะจบลงไปเลยก็ได้การที่คุณขาดแคลนเนี่ยนะครับราชินีถือดาบมันก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของความขาดแคลนได้เพราะอะไรถ้าคุณเป็นราชินีถือเหรียญราชินีถือเหรียญมีเงินเต็มกระปุก เห็นไหมครับเต็มกำปั่นเลย เหลือล้นจนแมวไปอยู่เนี่ยเห็นไหมครับแต่ไพ่ห้าเหรียญคือการขาดการตามหา ราชินีถือดาบเนี่ยขาดนะครับเพราะอะไรรู้ไหมทำไมถึงขาด ขาดขาดอิสรภาพขาดความมั่นใจขนาดน้องแมวเนี่ยเห็นไหมนั่งหงอเลยเพราะกลัวราชินีถือดาบจะลงโทษถูกไหมครับแมวยังต้องกลัวน่ะอืมแล้วเขาจะไม่กลัวเหรอเอาง่ายๆเขาจะไม่กลัวเหรอครับเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะแปลตามไพ่เลยแล้วราชินีถือเหรียญเห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้นน้องแมววิ่งตาม ผีเสื้อตามผึ้ง อีกสองตัวก็นอนละเกะละกะอยู่อยากนอนตอนไหนก็นอนสบายๆนะครับส่วนแมวตัวนี้ก็ไปอยู่บนกองเงินราชินีถือเหรียญก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็ปล่อยตามอิสระไม่ได้แบบบังคับอ่ะอืม ไม่ได้คาดคั้นไงให้อิสระกับการคิดการตัดสินใจเพราะเธอมีทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับถ้าเห็นในไพ่สิบเหรียญของหน้าไพ่ของของสำรับนี้ของ Everyday with Tarot ผู้หญิงคนนี้คือคนที่กำลังนั่งกอดอยู่กับ ผู้ชายนะครับก็คือน่าจะเป็น The Emperor ก็คือ คนนี้ น่าจะเป็นคนนี้นะครับเป็นคู่กันได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าคนที่เขาอยากจะเลือกเนี่ยนะคุณจะเป็นเพศชายเพศหญิงก็ช่างแต่อีกฝ่ายที่ต้องการอยากเลือกเนี่ยจะต้องเป็นราชินีถือเหรียญไม่ใช่ราชินีถือดาบ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการความยุติธรรมแต่คุณไม่ต้องการความรัก คุณต้องการทุกอย่างได้ดั่งใจกับคุณคุณก็ทำไปเถอะนะครับคุณก็จะเป็นราชินีถือดาบผู้หญิงแต่ไม่เหลืออะไรเลยเพราะว่าราชินีถือดาบคือนิยามคือไม่นะครับ ไม่แต่ราชินีถือเหรียญคืออะไรครับซื่อสัตย์จริงใจอดทนรอคอย ถามว่าแบบ คุณบู ดิฉันหนูเกิดมาเป็นคนนะไม่ใช่เป็นจุดๆๆจะต้องใช้ความอดทนการรอคอยหรือการแบบ คือไม่ได้คือคุณคิดเยอะไปแล้วคำว่าอดทนรอคอยในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งเพราะราชินีถือดาบเนี่ยจับดาบผู้หญิงอะจับดาบได้เหรอครับนอกจากจับมีดบนในครัว เนี่ยจับมีดในครัวมาขู่ผู้ชายผู้ชายเขาก็หนีทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครอยู่ด้วยหรอกเพราะว่าอะไรใช้อารมณ์ราชินีถือดาบนิยามจำไว้นะครับใช้อารมณ์ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจถึงแม้จะถูกต้องถึงแม้จะถูกแบบถูกต้องเห็นตรงทุกอย่างเลย แต่มันอึดอัดเห็นไหมน้องแมวยังอึดอัดเลยเนี่ยทำหน้าจ่อยเลยเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆราชินีเนี่ยไม่กล้ากระดุกกระดิกเลยแต่ราชินีถือเหรียญเนี่ยเห็นไหมเขา freestyle freedom ปล่อยเลยอยากทำอะไรทำเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าแมวยังไงก็ต้องกลับมาหาเขาเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเติมเต็มทุกอย่างให้กับคนคนนี้แล้วยังไงเขาก็ไปไม่รอดยังไงเขาก็ไว้ใจยังไงเขาก็รู้สึกดีนะครับผมเข้าใจว่าบางคนใช้กับวิธีนี้กับคนทุกคนไม่ได้แต่ไพ่อยากจะบอกว่าอย่างน้อยคุณก็ต้องปล่อยวางคุณก็ต้องรู้จักที่จะต้องแบบมีคุณค่าของตัวเองไม่ใช่ไปตาม ขาดแคลนแบบราชินีถือดาบแล้วก็ไปตามเขาแบบนั้นอะไรแบบนี้นะครับมันไม่ใช่ไงการต่อสู้กับการที่ใช้เสน่ห์มัดใจเนี่ยนะมันคนละแบบเลยมันอยู่ที่ว่าตัวเราเองอ่ะใช้เสน่ห์ในการมัดใจยังไงนะประมาณนั้น The Emperor เนี่ยแปลว่าเขามีความรักจริงรักจังได้เขาต้องการที่จะลงหลักปักฐานกับใครได้ถ้าคนนั้นเป็นคนที่ใช่คนที่รอคนที่รู้จักนะครับกับการวางตัวนะหรือว่าการให้อิสระกับการตัดสินใจ The Emperor เนี่ยยังไงเขาก็อยู่เขาไม่ไปหรอกนะมันอยู่ที่ว่าตัวคุณจะเป็นแบบ ราชินีถือดาบหรือเป็น ราชินีถือเหรียญไฟกันเลยนะว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะครับคุณต้องสมดุลคุณต้องพยายามที่จะต้องแบบ คุณต้องพยายามสมดุลพยายามที่จะต้องเหมือนแบบเขาเรียกว่าต้องพยายาม balance อารมณ์นะครับแล้วก็พยายามปลดปล่อยพลังงานในด้านลบออกไปอิทธิพลของไพ่ Nine of Cups เนี่ยมาบ่งบอกว่าเราต้องพยายามเลือกทางที่ถูกต้องคุณจะไปทางซ้ายหรือคุณจะไปทางขวา จะหยุดแค่นี้พอแค่นี้จากราชินีถือดาบจบแล้วไปเลือกคนใหม่ก็ได้อันนี้ไม่ผิดนะคุณไม่ผิดนะคุณจะเป็นราชินีถือดาบได้ก็จริงถ้าคนคนนั้นไม่ใช่คู่ของคุณคือคุณทำทุกวิถีทางแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณเลยเขาด้อยค่าเราเราไม่ได้ด้อยค่าตัวเองแต่เขาด้อยค่าเราอันนี้คุณเป็นราชินีถือดาบมันจะเหมาะสมกับตัวคุณได้แต่ถ้าคุณนะครับเป็น อะไรที่ด้อยค่าตัวเองเนี่ยโดยการไปตามหาไปตามส่องไปตามจิกตามถึงเขา อันเนี้ยไม่ควรเลยนะครับคุณต้องเป็นราชินีถือเหรียญคือราชินีผู้เลอค่านะครับคุณต้องพยายามอดทนและรอคอยมองไปในทางอนาคตผู้หญิงคนนี้กำลังมองหาอนาคตนะครับซึมซับพลังงานจากแสงแดดสายลมนะครับน้ำแล้วก็แผ่นดินนะครบทั้งหมดสี่ธาตุดินน้ำลมไฟผู้หญิงคนนี้กำลังรับพลังงานจากธรรมชาติและทิ้งทุกอย่างนะครับความหวังอะไรเนี่ยทิ้งไว้ข้างหลังโดยที่เขาไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นไม่ได้ไม่สนใจนะสนใจแต่เขาไม่ได้แบบ แบบมาต้องกังวลน่ะไม่ต้องมาแบบอะไรขนาดนั้นน่ะนะครับคือเขาก็แบบกำลังรับพลังงานอยู่แบบเนี้ยนะครับเขาว่ามันพังก็ก็สร้างใหม่ได้ประมาณนั้นมันอยู่ที่ว่าการเลือกตัดสินใจของคุณเนี่ยไพ่ The Chariot เนี่ยต้องสมดุลให้ได้คุณจะไปซ้ายหรือไปขวานะครับถ้าคุณจะไปซ้ายคุณก็ต้องเลือกซ้ายคุณก็ต้องยอมรับกับเหตุผลที่มันจะตามมาภายหลังว่ามันจะเกิดผลอย่างไรถ้าคุณจะเลือกทางขวาคุณจะไปต่อเนี่ยคุณก็จะต้องยอมรับด้วยว่าคุณก็ต้องใช้การอดทนการรอคอยแบบนี้เห็นไหมมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะครับประมาณนี้เนาะคือไพ่อยากจะบอกว่าถ้าคุณเลือกในสิ่งที่ถูกต้องมันก็จะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีแต่ถ้าคุณเลือกผิดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบนะอิทธิพลของไพ่นะครับขึ้นไพ่สองไม้การอดทนการรอคอยการติดต่อการสื่อสารยังสามารถที่จะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้บางคนอาจจะถูกบล็อกได้นะสำหรับบางคนเพราะคุณเป็นราชินีถือดาบคุณจะถูกบล็อก นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณจุกจิกคุณต้องการคุณเล้าหรือคุณแบบเยอะไปหมดเลยนะต้องการคำตอบนั่นนู่นนี่บังคับทุกอย่างมันจะทำให้เขารู้สึกขาดอิสรภาพเขาผิดไม่ได้แปลว่าเขาเป็นนักโทษที่คุณจะต้องลงดาบทุกอย่างได้หมดตามที่คุณต้องการ แต่ผมเข้าใจว่าบางทีคุณก็ถูกกระทำมาเยอะ ว่ามันไม่มีใครที่อยู่ๆจะลุกขึ้นมาเอาแต่ใจถูกไหมครับมันก็มีบ้างแหละแต่ส่วนมากนะที่ต้องเอาแต่ใจเพราะมันไม่ได้ดั่งใจเพราะคุณคาดหวังไงถูกไหมความคาดหวังของคุณมันทำให้คุณขาดแคลนมันทำให้คุณรู้สึกไม่เต็มคุณต้องเติมเต็มทุกอย่างเข้ามานะครับไม่ใช่ว่าขาดแคลนดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะจบไปถ้าคุณไป อะไรกับเขามากเกินไปนะครับคุณส่องนะครับบางคนอาจจะรอคอยอาจจะส่องได้ถ้ามันเป็นความสุขความสมหวังที่คุณรู้สึกว่าส่องแล้วมันมีกำลังใจก็ส่องไปแต่ถ้าคุณส่องแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกที่ไม่มั่นใจไม่มั่นคงนะครับแล้วต้องการคำตอบอยู่ตลอดเวลาต้องการความชัดเจนอยู่ตลอดเวลาคุณอย่าส่องเพราะคุณจะเป็นราชินีถือดาบแต่ถ้าเกิดคุณส่องแล้วคุณทำใจได้คุณรอคอยได้จากไพ่เก้าถ้วยเนี่ยทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้วอดทนรอคอยเนี่ยคุณจะมีความสุขความสมหวังได้คุณจะเป็นฝ่ายชนะ จากไพ่ Six of Wands Six of Wands คือการที่ตัวคุณเองนั้นจะมีชัยชนะความสำเร็จ จะมีโอกาสที่จะมีพลังงานกับการดึงดูดกับความรักความสัมพันธ์ที่ดี เพราะคุณ balance เลือกในทางที่ถูกต้องแล้ว คุณจะมีความสุขความสมหวัง คุณต้องรู้จักให้รู้จักเผื่อแผ่ ต้องรู้จักที่จะเอาชนะใจเขาให้ได้ ไม่ใช่การขู่เข็นกับการที่จะต้องเรียกร้องสิ่งใดๆเกินไปนะครับ จบทุกอย่างมันไป อะไรที่มันเป็น negative จากไพ่สิบดาบ จบมันไปนะครับทุกอย่างมันยังมีโอกาสคือ แสงอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นขอบฟ้าในตามไพ่ยิปซี ดวงตะวันเนี่ยมันหมายถึงความหวังใหม่ มันหมายถึงสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับ แล้วคุณก็จะมีชัยชนะความสุขความสมหวัง อะไรที่เขาแบบหมางเมินกับตัวคุณเนี่ยเขาจะกลับมาใส่ใจกับตัวคุณมากขึ้น ให้ความสำคัญกับตัวคุณมากขึ้น และคุณยังมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันแบบราชินีถือถ้วยแล้วก็ The Emperor นะครับที่เป็นคู่ของคนรักของกันและกันได้เนาะมีความสุขความสมหวังนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ